หน่วยที่ เก้า ซึ่งเป็นหน่วยสุดท้ายของรายวิชาการพาณิชย์บนสื่อสังคมออนไลน์ ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับแนวโน้มของการพาณิชย์บนสื่อสังคมออนไลน์ในอนาคต สาระการเรียนรู้ในหน่วยการเรียนนี้ก็ประกอบด้วยประเภทของการพาณิชย์บนสื่อสังคมออนไลน์ ข้อดีและข้อจำกัดของการพาณิชย์บนสื่อสังคมออนไลน์ การพาณิชย์บนสื่อสังคมออนไลน์ในอนาคต การพาณิชย์บนสื่อสังคมออนไลน์ด้วย Facebook การพาณิชย์บนสื่อสังคมออนไลน์ด้วย YouTube แล้วก็การพาณิชย์บนสื่อสังคมออนไลน์ด้วยการเป็นยูทูบเบอร์ แล้วก็การพาณิชย์บนสื่อสังคมออนไลน์ให้ประสบผลสำเร็จเป็นอย่างไร ปัจจุบันผู้ที่ทำธุรกิจหรือการพาณิชย์บนสื่อสังคมออนไลน์ไม่จำเป็นต้องมีอายุหรือวุฒิการศึกษาสูงมากนัก ทางนี้ก็สามารถที่จะทำธุรกิจไปพร้อมๆกับการเรียนหรือการทำงานได้ สังเกตได้ว่าการทำธุรกิจในปัจจุบันมีผู้ประสบความสำเร็จมากมาย เพราะการทำการพาณิชย์บนสื่อสังคมออนไลน์หรือธุรกิจดิจิทัลนั้น ไม่จำเป็นที่จะต้องลงทุนมากนัก สิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือ สื่อบนอินเทอร์เน็ต สามารถที่จะทำการโฆษณาประชาสัมพันธ์ได้หลายรูปแบบ และส่วนใหญ่ก็ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายอีกด้วย ประเภทของการพาณิชย์บนสื่อสังคมออนไลน์ หนึ่ง การขายสินค้า โดยทำเป็นในรูปแบบของเว็บไซต์ ซึ่งเป็นรูปแบบธุรกิจที่ผู้คนนิยมทำกันมากที่สุด เพราะทำง่ายและสามารถสร้างรายได้เร็ว เพียงนำสินค้ามาแสดงบนเว็บไซต์พร้อมบอกรายละเอียดและราคาตกแต่งเว็บไซต์ให้มีความสวยงามสะดุดตาก็จะช่วยดึงดูดลูกค้าให้เกิดความสนใจได้ดี ส่วนใหญ่เป็นธุรกิจหรือสินค้าที่มีชื่อเสียงอยู่แล้ว เช่น Samsung Toyota Acer เป็นต้น สอง การโฆษณา ก็จะเป็นในรูปแบบของการพาณิชย์บนสื่อสังคมออนไลน์ที่ไม่ใช่ขายสินค้าบนเว็บ แต่เป็นการแนะนำหน้าร้านของตนเอง เพื่อให้มีผู้คนรู้จักมากขึ้น โดยเนี่ยจะมีการทำอะไรอ่ะ ป้ายโฆษณาไว้บนเว็บไซต์ อันนี้ยกตัวอย่างของสยามสปอร์ต ก็จะมีป้ายโฆษณาของ Ford อยู่ตรงนี้นะ การข่าวสารซึ่งเป็นการรับพาณิชย์บนสื่อสังคมออนไลน์โดยการเผยแพร่ข่าวสารต่างๆ ในรูปแบบของเว็บไซต์หรือสื่อออนไลน์ให้กับผู้อื่นได้รู้ ซึ่งส่วนใหญ่จะสร้างรายได้โดยการติดโฆษณากับ Google AdSense ซึ่งก็ทำรายได้ดีกว่าการขายของเพียงแต่ต้องมีการอัปเดตข่าวสารเพื่อความอยู่เสมอ สี่ การตลาดแลกเปลี่ยนนะซึ่งเป็นการทำพาณิชย์บนสื่อสังคมออนไลน์ในรูปแบบกันเป็นสื่อกลาง เพื่อให้ผู้คนได้มาทำการซื้อขายแลกเปลี่ยนหรือแสดงความคิดเห็นตัวอย่างเว็บไซต์ประเภทนี้เช่นขายดี ดอท คอม Shopee Lazada เทพช็อป และเว็บประกาศฟรีเป็นต้น อันนี้เว็บไซต์ของขายดี ห้า การเป็นผู้ประกาศขายด้วยการนำสินค้าตัวเองเข้าไปในขายในตลาดออนไลน์ เมื่อเริ่มมีชื่อเสียงหรือเป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลาย จึงต้องสร้างตลาดออนไลน์เป็นของตัวเองพร้อมกับขายสินค้าของตัวเองไปด้วย เช่นกลุ่มต่างๆทาง Facebook นะ Facebook Group นะฮะ การพาณิชย์บนสื่อสังคมออนไลน์มีข้อดีดังนี้ หนึ่ง ไม่ต้องมีหน้าร้าน ประหยัดค่าใช้จ่าย เข้าถึงกลุ่มลูกค้าได้ทั่วโลก สร้างแบรนด์ของตัวเองได้ ทำได้ทุกที่ทุกเวลา ทำได้ทุกสาขาอาชีพ แล้วก็สร้างรายได้มากกว่างานประจำด้วยซ้ำไป แต่ข้อจำกัดก็มีก็คือการแข่งขันที่สูง การแข่งขันทางด้านราคา ความน่าเชื่อถือในตัวสินค้า ความเสี่ยงที่จะได้สินค้าไม่ตรงความต้องการ และก็ความสามารถในการใช้เทคโนโลยี การพาณิชย์บนสื่อสังคมออนไลน์ในอนาคตนะก็จะมี สิบ อันดับเทรนด์แบ่งออกเป็นสามกลุ่มด้วยกันนะ อันแรก Merging the Real World and the Virtual World ในการการเชื่อมโยงโลกดิจิทัลสู่โลกความจริงนะก็จะในกลุ่มที่หนึ่งก็จะประกอบด้วย Computing Everywhere ก็คืออุปกรณ์ที่สามารถประมวลผลได้ทุกแห่งนะ Computing Everywhere นี้ใช้กับ Mobile Device คืออุปกรณ์พกพาที่สามารถเข้าถึงเครือข่ายไร้สายหรือ Wi-Fi เช่นโทรศัพท์มือถือและแท็บเล็ตก็ได้ ส่วน Wearable Device ก็คืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ในรูปแบบของ Wearable Computer คอมพิวเตอร์ขนาดเล็กที่สามารถติดตั้งกับส่วนต่างๆของร่างกายมนุษย์ได้ เช่น นาฬิกาอัจฉริยะ Smart Watch แว่นตา Google Glass Nike Full Band หรือเรียกว่าสายรัดข้อมือสำหรับคนที่รักการวิ่งออกกำลังกาย ยู พี จาก Jawbone ก็จะเป็นลักษณะของกำไลข้อมือ Whistler สำหรับผู้รักสุนัขนะเพียงเอาเซ็นเซอร์ไปติดที่ปลอกคอของสุนัขก็สามารถตรวจจับกิจวัตรประจำวันของมันได้ไม่ว่าจะเดินเล่นพักผ่อนนอนหลับสนิทหรือไม่ Sony Smart Band อันนี้ก็คือสายรัดข้อมืออัจฉริยะนะต่อไปกลุ่มส่วนที่สองของกลุ่มที่หนึ่งก็เป็นเรื่องของ Internet of Things หรือเราเรียกว่าอินเทอร์เน็ตของของสรรพสิ่ง ก็หมายวัดถึงวัตถุอุปกรณ์พาหนะสิ่งของเครื่องใช้ และสิ่งอำนวยความสะดวกในชีวิตอื่นๆที่มนุษย์สร้างขึ้นโดยมีการฝังตัวของวงจรอิเล็กทรอนิกส์ ซอฟต์แวร์เซ็นเซอร์และการเชื่อมต่อกับเครือข่าย ซึ่งวัตถุสิ่งของเหล่านี้สามารถเก็บบันทึกและแลกเปลี่ยนข้อมูลกันได้ อีกทั้งสามารถรับรู้สภาพแวดล้อมและถูกควบคุมได้จากระยะไกลผ่านโครงสร้างพื้นฐานการเชื่อมต่อเข้ากับสมาร์ทโฟนเท่านั้น แต่ ไอ โอ ที สามารถประยุกต์ใช้กับอุปกรณ์ทุกอย่างที่ถูกออกแบบมาให้เชื่อมโยงกันได้บนเครือข่ายอินเทอร์เน็ต เพื่อที่จะสามารถสื่อสารกันได้นะอันที่สามก็เป็นในกลุ่มที่หนึ่งก็เป็น สาม ดี Printing ก็เป็นเรื่องของการพิมพ์ภาพ สาม มิตินะ สาม ดี Printing มีชื่ออย่างเรียกว่า Additive Manufacturing นะอันนี้ก็เห็นไหมพิมพ์พิมพ์เป็นวัตถุ สาม มิติ กลุ่มที่ สอง Intelligent Everywhere ก็จะประกอบด้วย Advanced Pervasive Invisible Analytics อันนี้ก็เป็นการวิเคราะห์เชิงลึก ก็คือให้ความสำคัญกับ Big Data ด้วยนะเรื่องของการวิเคราะห์ด้วย Contactless System อันนี้เป็นเทคโนโลยีที่อยู่บนหลักการของการประมวลผลนะสามารถทำได้ทุกหนทุกแห่ง Smart Machine เนื่องจากเทคโนโลยีของอุตสาหกรรมเกิดจากการผสมผสานเทคโนโลยีที่มีอยู่ให้มีประสิทธิภาพและสามารถตอบรับความต้องการของตลาดได้นะสำหรับแนวทางการพัฒนาอุตสาหกรรมไทยในอนาคตจะต้องปรับสู่อุตสาหกรรมในเร็วนี้ โดยต้องได้รับการพัฒนาองค์ประกอบที่สำคัญ สิบ ด้านดังนี้ หุ่นยนต์อัตโนมัติ การสร้างแบบจำลอง การบูรณาการระบบต่างๆเข้าด้วยกัน การเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตของทุกสรรพสิ่ง การรักษาความปลอดภัยของข้อมูล การประมวลผลและเก็บข้อมูลโดยคลาวด์ผ่านระบบออนไลน์ หรือที่เราเรียกว่า Cloud Computing การขึ้นรูปชิ้นงานด้วยระบบเสมือนจริงนะก็คือเครื่องพิมพ์สามมิติ เทคโนโลยีผสานเอาโลกแห่งความจริงเข้ากับโลกเสมือนและที่เราเรียกว่า เอ อาร์ ซอฟต์แวร์ระบบวางแผนทรัพยากรองค์กร ข้อมูลขนาดใหญ่เรียกว่าที่เราเรียกว่า Big Data กลุ่มที่ สาม The New ไอ ที Reality Emerge ก็คือเป็นเรื่องของ Cloud Client Architecture นะการผนวกเข้ากันของการประมวลผลเทคโนโลยี Cloud กับอุปกรณ์พกพานะครับมีซอฟต์แวร์ที่กำหนดโครงสร้างพื้นฐานในอนาคตจะเราจะได้เห็นโปรแกรมที่ยืดหยุ่นมากขึ้นนะสำหรับทุกอย่างตั้งแต่การพัฒนาแอปพลิเคชันไปจนถึงการกำหนดโครงสร้างพื้นฐาน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Software Defined Networking Storage Data Center แล้วก็ Security Web Scale ไอ ที อันนี้ก็คือศูนย์คอมพิวเตอร์ขนาดใหญ่ เช่น Facebook Google และ Amazon นะเราเรียกว่า Web Scale Data Center เป็นศูนย์ข้อมูลขนาดใหญ่ Risk Based Security and Self Protection อันนี้ก็หมายถึงการลดและประเมินความเสี่ยงที่ก่อให้เกิดภัยคุกคามจากการใช้ประโยชน์ของจุดบกพร่อง ซึ่งเป็นสาเหตุของความเสียหายร่วมกับการรักษาความปลอดภัยของฐานข้อมูล การพาณิชย์บนสื่อสังคมออนไลน์ด้วย Facebook นะ Facebook ก็ทำบัตรประชาชนเหมือนกับเป็นการทำบัตรประชาชนบนโลกออนไลน์เป็นการเปิดตัวให้ลูกค้าได้ดูรู้จักกับแบรนด์ของเรานะการทำบัตรประชาชนบนโลกออนไลน์นะเป็นการเปิดตัวบน Facebook นะครับการโปรโมทธุรกิจโดยการทำ Facebook Fanpage ก็ได้ ตัวช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำ เอส อี โอ ซึ่งเราเรียนรู้มาแล้วนะจับกลุ่มเป้าหมายและสร้าง Communication ที่ดี ความรวดเร็วในการติดต่อกับลูกค้า สร้างปฏิสัมพันธ์ที่ดีต่อลูกค้านะทำให้คนเข้าเว็บไซต์ได้มากขึ้น แล้วก็เป็นการบอกต่อการแบรนด์ของเราให้เป็นวงกว้าง นะ Facebook Fanpage เนี่ยสามารถให้คำตอบของคำถามเกี่ยวกับพฤติกรรมของผู้บริโภคได้เป็นอย่างดี ตัวอย่างการตั้งกลุ่ม Facebook Fanpage นะครับ แต่ละจังหวัดก็จะมีของตัวเองส่วนมากจะเป็นเรื่องของการซื้อขายแลกเปลี่ยนกัน สินค้าที่ขายซึ่งสามารถเพิ่มรูปภาพได้ขึ้นอยู่กับแต่ละแต่ละเพจนะ ว่าสามารถเพิ่มได้สี่สิบสองรูปแปดสิบรูปแล้วแต่ นะแล้วก็จะมีกลุ่มต่างๆเราสามารถ พอโปรโมทสินค้าปุ๊บกลุ่มเดียวก็สามารถที่จะ โปรโมทพร้อมกันทีเดียวที่หลายๆกลุ่มได้เลย อันนี้ตัวอย่างสินค้า ในตัวนี้ก็ข้อความก็สามารถ inbox หรือ inbox ก็ได้นะซื้อสินค้าหรือถามสอบถามราคาได้ การพาณิชย์บนสื่อสังคมออนไลน์ด้วย YouTube เป็นการสร้างรายได้อีกอย่างหนึ่งนะ เวลาการเราอัปโหลดของสินค้าหรือรีวิวสินค้าหรือ แสดงแลกเปลี่ยนความรู้ซึ่งกันและกันบน YouTube เนี่ยเราก็จะมีรายได้จากการโฆษณา การเป็นสมาชิกมีชั้นวางของมี Super Chat มีรายได้จาก YouTube Premium รายได้จากการโฆษณาตอนนี้นะตอนนี้ก็คือถ้ามีผู้ติดตาม หรือที่คนที่กด Subscribe นะครับอย่างน้อย หนึ่งพัน คนขึ้นไป ในเวลาในระยะเวลาหนึ่ง สิบ หนึ่งปีหรือสิบสองเดือนเนี่ย จำนวนที่คนที่เข้ามาดูรวมกันจะต้องไม่น้อยกว่า สี่พัน ชั่วโมง จำนวนทางนี้จำนวนชั่วโมงที่ดูกับจำนวนยอดวิวคนละอันกันนะ ยอดวิวคือจำนวนครั้ง นะ จำนวนชั่วโมงที่ดูก็คือเวลาที่คนดูวิดีโอ สำหรับช่องใหม่การจะทำให้ได้ สี่พัน ครั้ง สี่พัน คนเข้ามาดู สี่พัน วิวเนี่ย ใน สิบสอง เดือนนี้อาจจะค่อนข้างท้าทายแต่ก็ไม่ยากจนเกินไปก็มีหลายเว็บไซต์ได้หลายช่องนะหลาย channel ที่ทำได้ พอเมื่อช่องของเราเข้าเงื่อนไขก็สามารถสมัครเปิดสร้างรายได้ได้เลย อย่างนี้ของของผมเองในเดือนอันนี้ยังไม่ได้เปิดสร้างรายได้แค่แลกเปลี่ยนความรู้เล็กๆน้อยๆก็ให้ดูว่าสถิติเดือนสิงหาคมเนี่ย มีผู้ติดตามใหม่ห้าสิบเจ็ดยอดดูทั้งหมด ห้าพันเจ็ดสิบ มีนาทีที่ดูก็ หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อยห้าสิบหก เป็นต้น การเป็นยูทูบเบอร์โอ้โหสมัยนี้ธุรกิจการเป็นยูทูบเบอร์นี่มีรายได้ดี นะก็คือผู้ที่อัปโหลดลงวิดีโอลงเว็บไซต์ของ YouTube นะโดยการใช้ทักษะในเรื่องของความชอบความรัก นะความถนัดเอามาสร้างสรรค์วิดีโอแล้วมาเผยแพร่กัน ตอนแรกก็ถามตัวเองว่าชอบอะไรถนัดในเรื่องอะไร ยกตัวอย่างของคนนี้ในของดีมวีล็อกอันนี้ก็น่าสนใจเราได้เรียนรู้ภาษาอังกฤษด้วย นะ บอกตัวตนนะบอกเอกลักษณ์ว่าของตัวเองว่าเป็นยังไง อันนี้เป็นช่องเว็บไซต์ท่องเที่ยวดูดูเพลินเลยจาก เที่ยวจากกรุงเทพไปเชียงใหม่ ระหว่างทางแวะตรงไหนห้าวันเพลินในสรุปในหนึ่งชั่วโมงก็น่าสนใจ นะนี่คือปิ๊กกับพลอยนะครับ สาม ควรมีความสามารถอย่างน้อยขั้นพื้นฐานในเรื่องของทักษะ skill ในเรื่องของการถ่ายทำวิดีโอการตัดต่อวิดีโอ เบื้องต้นอันนี้เป็น YouTube ที่ชื่อว่าช่อง Channel Yes I Go นะมีผู้เข้าชมก็หลายคน แล้วเนี่ยได้ทักษะภาษาอังกฤษด้วยนะครับ ศึกษาเรียนรู้กฎระเบียบนะว่าเขามีข้อห้ามอย่างไร นะ โดยเฉพาะที่สำคัญคือเรื่องลิขสิทธิ์เพลงลิขสิทธิ์หนัง อันนี้ยูทูบเบอร์สองคนนี้เป็นยูทูบเบอร์ทั้งสองคนนะ คนนี้มีทั้งคู่มีสามีเป็นคนไทย คนนี้เป็นเจ้าของค่ายมวยนะแฟนเป็นเจ้าของค่ายมวยก็ฝึก เด็กๆให้ ให้ ฝึกมวยไทยนะจะได้ไม่ยุ่งเกี่ยวยาเสพติดน่าสนใจมาก คนนี้ก็เป็นยูทูบเบอร์อีกคนที่มาสัมภาษณ์คนนี้ อันนี้ก็ น่าสนใจทั้งสองช่องนะ รู้สึกจะช่องมะลิ นะช่องมะลิ ให้ศึกษาความปลอดภัยการอัปโหลด นะเรื่องการสื่อลามกภาพเปลือยข้อหารุนแรงเรื่องการลิขสิทธิ์นะข้อควรระวัง อันนี้อันดับช่อง YouTube นะเรียงตามผู้ติดตามที่ล่าสุดนี้นะครับ ก็ช่องที่หนึ่ง ผู้ติดตาม สิบห้า ล้านคน โอ้โห เก๋ไก๋สไลเดอร์นะ น่าสนใจมาก นะลองเข้าไปดูนะ ผมเข้าไปดูละนะครับ เก๋ไก๋สไลเดอร์มีละเรื่องหลากหลาย อันนี้ก็ สิบ อันดับนะที่ก็มีมากกว่านี้ใช่ไหมครับแต่ละคนก็มีผู้ติดตามหลายคน การพาณิชย์บนสื่อสังคมออนไลน์ให้ประสบความสำเร็จหนึ่งใช้อินฟลูเอนเซอร์สร้างสุนทรียศาสตร์ให้กับแบรนด์ ทำให้ทุกคนมีส่วนร่วมไปด้วยการประสานรวมเนื้อหาโซเชียลกับแบรนด์ให้เข้ากับการตลาด ก็จบหน่วยที่เก้า นะเรื่องแนวโน้มของการพาณิชย์บนสื่อสังคมออนไลน์ในอนาคต ในรายวิชาของการพาณิชย์บนสื่อสังคมออนไลน์ ก็หวังว่าทุกคนจงจะทำธุรกิจออนไลน์ให้ประสบผลสำเร็จ แล้วนำทักษะที่ได้เรียนรู้นี้ไปฝึกทักษะนะไปฝึกการเรียนรู้การขาย การจำหน่ายสินค้า การโฆษณาประชาสัมพันธ์ เพื่อให้พัฒนาตัวเองให้ก้าวสู่โลกยุคธุรกิจออนไลน์ หรือการพาณิชย์บนสื่อสังคมออนไลน์ต่อไปในอนาคต ก็จบรายวิชาการพาณิชย์บนสื่อสังคมออนไลน์ถึงนี้ สวัสดีครับ